กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Lan za Gamer นะครับ กับเกม Free Fire นั่นเอง
Join the battle. Be the legend.
และในวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัว
Join the battle.
ละคร
Be the legend.
Chrono ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ของ Free Fire กันนะครับ ซึ่งความสามารถของ Chrono ก็เลยเนี่ย จะเป็นการใช้ Chronosphere หรือว่าเป็นการกาง barrier ซึ่งความสร้างความเสียหายทั้งหมด หกร้อย นะฮะไม่ใช่ดิสามารถป้องกันความเสียหายจากศัตรูได้ถึง หกร้อย และคนที่อยู่ข้างในก็สามารถโจมตีคนที่อยู่ด้านนอกได้ นี่นะที่คนที่อยู่ด้านนอกไม่สามารถโจมตีเข้ามาข้างในได้ และเมื่อในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองถึงสิบ
You and me,
แล้วก็แล้วก็จะเพิ่มความเร็วให้กับเอ้ยเพิ่มความเร็วกับตัวเองสิบห้าใช่
we're a team.
เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนที่อยู่ใน barrier ด้วย สิบอือฮึแต่ถ้าว่าอัพเลเวลขึ้นไปมันเพิ่มเลยไปเรื่อยๆจนมันก็ไม่ต้องเสียเวลารู้หรอก ส่วนผลของ skill เนี่ยสำหรับเลเวลหนึ่งนะก็จะสี่วิสำหรับเลเวลสองจะห้าวิในตามนั้นเลย แล้ววันนี้นะผมจะมารีวิวปืนอีกกระบอกหนึ่งด้วยปืนด้วยซึ่งปืนนั้นก็คือ
Join the battle. Be the legend.
เอ เค เอ เค มังกรฟ้าเนี่ยก็เป็นปืนที่แบบว่านะก็ดูเท่ดี ซึ่งผมจะมาเล่นในระดับใน อ่าเลเวลหนึ่งเพราะว่าขี้เกียจอัพ แต่เลเวลหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้เราวิ่งช้านะ เราจะไปดูกันว่าไอการเล่นมันเนี่ยจะเป็นยังไง ก่อนอื่นคือคือคือมาเข้าตรงนี้ทำไม เราจะไปลองเล่นในโหมดใส่เดี่ยวซึ่งเป็นโหมดใหม่ด้วย รีวิวสามอย่างพร้อมกัน easy มาก โอเค มา พร้อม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 อืม เราจะมาลองเล่น เอ เค ท่านผู้ชมดูกันไปเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผมมีปืนอื่น อันนี้มา เอามา เอาซื้อมา ซื้อมาซิซื้อมาซิ เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค เราจะมาดูกันว่า Chrono และ เอ เค ของผมเนี่ย มีอะไรได้บ้าง เล่นโหมดเดียวมีอะไรบ้าง ก็คือเราเปิดมาอย่างนี้ ซื้อของเหมือนโหมดอ่าอื่นๆทั่วไปนะ แล้วก็ใช้นี่ความเปิดความสามารถตัวเองอย่างนี้ นี่เห็นไหมเปิดอย่างนี้มันจะดูเหมือน barrier สวยดีสวยดี เนี่ยที่เรายิงไปด้านนอกได้แต่เขายิงเข้ามาด้านในไม่ได้ เป็นความสามารถที่โกงเอาใช้ได้เลยนะ ว่าไหม ว่าไหมว่าไหมว่าไหม ว่าไหม นี่ใครมันเอาคิวกูไป อืมอืม easy game easy game โอ้โหด้านบนด้านบนด้านบน Hello there Hello there แม่งลุมลุมลุมกูยับเลย โอเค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  เลิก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 เอาละเอาละละโหสุ่มอีกแล้วสุ่มอีกแล้วไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่ใช่ด้วย แม่งเดาง่ายจัง Hello there ลงมาทำไมลงมาทำไม เอ้าลงมาแล้วมึงก็ตาย อืมตอนแรกก็เก็บคิวอุ๊ยเราชนะ การดวลเราชนะ ซึ่งไอ้ผมก็ลืมบอกไปแล้วมันมีการดวล แล้วกูจะตกลงมาทำไมเนี่ย เบื่อว่ะ แล้วเราจะทำยังไงดี หากับตัวเองจริงเว้ย โอเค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 ยิงจากด้านล่างคงจะไม่เสียหาย ไม่เสียหายหรอกมั้ง อืมใช่มีทางขึ้นทางขึ้น สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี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  เนี่ยปืนแล้วปืน เอ เค ตอนนี้ก็ทำเวลาถือแล้วมันจะวิ่งช้านะวิ่งช้ามากสำหรับเกมมังกรฟ้าในเลเวลแรกเนี่ย คุณต้องอัพเป็นเลเวลสองมันจะวิ่งเร็วขึ้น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 นะ อะไรนะอะไรนะทำอะไรของคุณนะ ของคุณเนี่ย คิดจะทำผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยก็ตกใจคิดว่าเพื่อนแหม ตกใจหมดเลยนะ ขอเวลาฟาร์มแป๊บ แป๊บนึง ไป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 วิ่ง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  เอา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  เอาเอาเอา เอา เฮ้ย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 อุตส่าห์กดแหมว่าด้วยตัวเองแน่ๆเลย เอาดาบอีก เอาดาบอีก ใส่เดี่ยวเนี่ยถ้าเราถ้าเราสุ่มได้เราจะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วมันจะ สุ่มอาวุธที่เราได้ตอนนี้ได้ไปได้เป็นคาตานะ ซึ่งมันอยู่ที่ มันอยู่ที่ อ๋ออยู่นี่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 ขอขอหัวขอหัวแล้วกัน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 ขอหัวแล้วหัวได้แล้วได้หัวแล้วได้หัวแล้ว easy แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไงไม่ตายไงไม่ตาย ไงไม่ตายล่ะเฮ้ยเออ easy อย่างผมนี่อยู่แล้ว มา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  ใครอยากใส่เดี่ยวผมบ้าง ใครอยากใส่เดี่ยวกับผมมา รอแป๊บรอแป๊บเฮ้ยเราแดงเนี่ยเดบาเรียมันยิงเข้ามาไม่ได้แต่เรายิงเราไปได้ว้าย ฆ่าตัวเอง กระสุนนี่จะหมดแล้ว ไอ้ยะเฮ้ยขอบใจมากเพื่อนขอบใจมาก ใจใจมากเพื่อนใจมาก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 อ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนทิ้งเราไปแล้ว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  เออเออเออ เออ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  เออ หาย Chrono Sphere ไม่เปิดแล้วเนี่ย เออเออชนะ ชนะไม่มีแพ้หรอกชนะเออเออไม่ต้องเรียกกูเลยไม่ต้องเรียกกูเลยไม่ต้องเรียกกูเลยแตกไป เอ่อ จังหวะนี้เนี่ย มันเกิดความ อยากจะเข้าไปสอดแทรก ถ้า <laughs> คือลองยิงดู <laughs> แล้วเราต้องเสียเวลากับการยิงนี้ที่ซึ่งผมก็รู้ว่ามันไม่ทางหยุดใช่ไหม มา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 เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นอ๋อเพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง ไปเก็บกระสุนสักหน่อย โอเคใครชนะ ฮัลโหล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  มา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  ได้คูณสองมาอุ้ยอุ้ยจัดไปจัดไปเขาอยู่ที่ไหนกันหมด อยู่ที่ไหนกันหมดน่ะ อยู่โน่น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  อยู่โน่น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  แม่งมันยิงไม่ออก กดไม่ยิงแบบอุ้ยตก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  มันอยู่ตรงโน้นกันนะมันอยู่ตรงโน้นกันนะแม่งนัวมากตอนนี้ สายตากู นี่แน่ เฮ้ ทำไม อยากจะถาม แต่มันไม่น่าตอบมันไม่น่าตอบ อย่ามันไม่น่าตอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ่งเฉยเลยกู งงว่ะอยู่ก็นิ่ง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราแน่นอน นี่ ตรงนั้นกำลังสนุกตรงนั้นกำลังสนุกไอ้ไม่วางดิ อะไรกันครับ อ้าวมันมันได้มันได้มันได้เราชิบหายนะ นะเอา โอ้ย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  โอ้ย วางวางวาง วางไว้ก่อน ถูกเขาเลยโอ้ย วิ่งวิ่งรอบก่อนวิ่งรอบหนึ่งรอบ วิ่งเสร็จหนึ่งรอบแล้วค่อยไปหา อยู่เปล่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่แล้วว่า เขาไม่อยู่แล้วว่า เขาอยู่ไหมเนี่ย เขาอยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาอยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้เหงาแป๊บโอ้โห เพื่อน อย่าอย่า ผมไม่หมดครับ ใช่ไหม โอ้ ว้าวข้าวมันไม่ตาย งง